Uservice รวมบริการต่างๆ ครบจบในแพลตฟอร์มเดียว รวมบริการ e-Service 1. บริการรูปภาพและไอคอนจากเว็บไซต์ Freepik และ Flaticon 2. บริการตรวจบทคัดย่อภาษาอังกฤษจากผู้เชี่ยวชาญ 3. บริการตรวจสอบการคัดลอกงานวิจัย 4. บริการจัดเก็บและเผยแพร่ผลงานวิจัย ผลงานทางวิชาการ 5. บริการดูหนังสตรีมมิ่งผ่าน Netflix ต่อไปเป็นรวมบริการ Research Support 1. บริการดาวน์โหลดโปรแกรม EndNote 2. บริการค้นหาและจัดส่งเอกสารฉบับเต็ม 3. Here to Help บริการ Personal Consultant 4. บริการ Class ID และ Enrollment Key สำหรับโปรแกรม Turnitin 5. บริการตรวจสอบค่าดัชนีวารสาร และสุดท้ายเป็นรวมบริการ Online Database เข้าใช้งานได้ง่ายๆ เพียงเข้าเว็บไซต์ห้องสมุด library.tu.ac.th แล้วไปที่เมนู Service เลือก Uservice แล้วเข้าสู่ระบบด้วย Username และ Password ชุดเดียวกับ TU Wi-Fi แล้วเลือกบริการที่ใช่อันที่ชอบได้เลยจ้า ครบจบในแพลตฟอร์มเดียวต้อง Uservice